ตอนนี้เรากำลังมารับสาวนะครับ ผมนัดสาวไว้คนหนึ่งไม่ได้เดทนานแล้วมารับสาวไปเดทหน่อยเขาส่ง location มาแล้วกำลังไปนะครับ ส่งบ้านเลขที่ส่งอะไรมาแล้วนี่อยู่ในนี้ละเดี๋ยวเราลองโทรหาเขาดีกว่าว่า เขา เป็นยังไงบ้าง
โห
ตรงไหนอะพี่หลงแล้วหลงแล้ว
เลยไปแล้วเปล่า
เนี่ยมีแท็กซี่จอดอะใช่เปล่า
พี่โหนไปเข้ามาเข้ามาสู่ซอยเดี๋ยวนะไหนวะรถพี่โหน
เนี่ยบ้านอู่แท็กซี่เปล่า
คือเข้า
พี่น่าจะถึงละตามโลอะ
จ้ะ
อืมอืม สาวผมเสียงห้าววะล่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นใคร เฮ้ย นี่เราจะไปกันไหนพาพี่ไปไหนดีวะคือด้วยความที่สมายเป็นคนอยุธยาฮะ
อืม
พาพี่ไปอยุธยาเลยว่ะ
อ่าได้
ว่าอยุธยามีอะไรเที่ยวโอเคปะ
ตรงไปเลยเนี่ยเลี้ยวขวา
ตรงไปแล้วเขาบอกช้าลงแปดนาที
เอ้ยเชื่อหนูมันเร็วกว่า
นี่คุณเถียงคนกรุงเทพเหรอโอ้ยแล้วมาลุ้นกันว่าเราจะไปทางไหนกันดีครับ
เลย
นี่วันนี้เราอยู่ที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร
อ่า
พาคนอยุธยามาเที่ยวสมัยไม่เคยมาที่นี่เหรอ
ไม่เคยมาเลยเป็นคนอยุธยาตั้งแต่เกิด
จริงเหรอเรียนที่อยุธยาโตอยุธยา
เรียนอยุธยาอยุธยาไม่เคยออกนอกอยุธยา
จริงเหรอแล้วไปเข้าวงการได้ไงอ่ะ
เรียนจบปั๊บก็เลยมีพี่พามาแคส
อืม
หน้ากล้องแล้วก็ได้เลยไง
อืม เอ้ยกระเช้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปกระเช้าก่อน
ขึ้นได้เลยไหมคะ
ตื่นเต้นวะ คือเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าโหนกับสมายอ่ะรู้จักกันในละครเรื่องแม่ปูเปี้ยว
หึ
ก็สนิทกันแต่ถ้าย้อนกลับไปได้ก็ไม่ได้อยากสนิท เดี๋ยวเราไปเที่ยวดีกว่าเพราะว่านี่คือหนึ่งแลนด์มาร์คอยุธยาคุณไม่รู้จักกับคนอยุธยาเลยฮะ
ใช่ รู้จักแต่ไม่เคยมา <laughs> ขอขี้คอ
ตื่นเต้นจัง มึงอะออกแล้ว นี่ก็คือสถาปัตยกรรมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วข้างนอกสไตล์เป็นแบบคริสต์
แต่หนูเป็นคริส
แต่ว่าข้างในเป็นพุทธก็คือเป็นวัดไทยนั่นเองแต่ว่า
อืม อืม ผสมผสาน
ผสมผสานตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งวัดแล้วครับ
ค่ะ
กำลังจะเดินขึ้นไปนะครับเออที่นี่เป็นเหมือนเกาะเนาะเดี๋ยวไปตรงนู้นนะทางเข้าวัดเนี่ยอยู่นู้นแล้วทำไมถึงชอบแสดงอ่ะ
ก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้ชอบนะพอแบบเข้ามาถึงชอบเพราะตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเล่นละครคืออะไรเล่นยังไงเคยดูอย่างเดียวอะ
อ่า อ่าอ่า
พอมาเล่นจริงๆเอ้ยยากเหมือนกันนะแต่สนุก เพราะว่าเราได้รับบทบาทแบบหลากหลายไง
จริงเหรอ ตอนนี้เราถึงแล้วนะสมายเนี่ยเขาบอกว่าทางไปอุโมงค์โบสถ์เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า อุโบโบสถ์อันนี้ก็ไม่ทักเลยอุโบอุโบโบสถ์
อุโมงค์โบสถ์ แต่อันเนี้ยส่วนใหญ่โบสถ์พวกเนี้ยเป็นเกี่ยวกับคาทอลิก
เหรอ
อืมแต่อย่างของหนูอ่ะหนูเป็นโปรเตสแตนต์แต่อันเนี้ยจริงๆคือวัดเลยนะแค่รูปทรงเขาเป็นเหมือนโบสถ์ใช่
เออ คริส เดี๋ยวนั้นพี่ขอไหว้แป๊บนึงนะ
โอเค
ตรงนี้นะครับก็คือพระที่นั่งของ รัชกาลที่ห้านะครับคือตรงนี้เลย
อืม
มุ้งมุ้งนี่มุ้งมุ้งเห็นมุ้งมุ้งไหมอันนี้ก็คือประติมากรรมเขานะ
เขากันนก ขนนกเต็มเลยอะ
<laughs> เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ไหว้สักการะเรียบร้อยมีร้านอะไรแนะนำไหม
ไม่มี
อะไรวะ คนยุทธยาแท้ๆแต่ไม่มี
มีร้านแนะนำ
มีร้านแนะนำร้านร้านข้าวอย่างเงี้ยเหรอ มา
ใช่
มายุทธยาต้องกินอะไร
กินกุ้งสิครับ
เฮ้ยยุทธยากินกุ้งเหรอ
คุณกินได้เปล่า
ผมว่าชอบมากเฮ้ยมันเป็นของโปรดผมเลยนะ
เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้เห็นพี่โหนกินกุ้ง
ใช่ใช่ใช่พอกินปุ๊บส่งโรงพยาบาลด้วยนะ
โอเค
มีร้านอะไรที่แบบว่าแนะนำป่ะที่ไม่เอาร้านเราอะ ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านว่าหอมฟุ้งกุ้งเผา
เขา
วิวสวยด้วยริมแม่น้ำ
ติดแม่น้ำเหรอ
อ่า
ได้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 เดี๋ยวไปกินกุ้งเผากันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ร้านหอมฟุ้งจุ้งเผาที่จะลองอันนี้ก่อน ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ลองดูซิว่าปลาหมึกผัดไข่เค็ม
เค็มสมชื่อเปล่า
เป็นยังไงอืมเขาจะใส่น้ำปลาเข้าไป อืม
อืม
ปลาหมึกกำลังดีตัวพวกน้ำไข่เค็มอ่ะน้ำซอสอ่ะ นัวมากเข้มข้นมากเหมาะกับการทานคู่กับข้าว
อืม อืม
สมายคุณเปิดสิ
ล้มล้ม
คุณเปิดสิอันนี้คือกุ้งโหดูดิเป็นไง คุณเป็นคนชอบกินกุ้งเหรอ
ชอบกินกุ้งมาก
อืม
นะคะ
เป็นไง
อืมอืมอร่อยมาก อร่อยจริง
อวยร้านน้องตัวเองมั้งเหรอ อ่าวิวลองสิ
ๆดีเนาะ อร่อยค่ะ
อาจจะพลลองดิ
ลองมันเลย
เออลองมันเลย
โอ้
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
มันมาก
อร่อยอร่อย อันนี้เหรอที่พาพี่มา
ใช่
ลาลูแบร์เป็นร้านคาเฟ่ดังเปิดใหม่ที่จังหวัดอยุธยา
ไหม สวยไหม
เฮ้ยเขาแนวแบบ art
เท่อะ
art มากมันดูแบบเหมือนโรมันโรมันเนาะ
อ่า
อ่ามีต้นต้นสนข้างนอกด้วยเดี๋ยวเข้าไปสั่งอะไรอยากกินอะไรพี่ขอเป็นเจ้ามือเอง
ประมาณนั้น
กินกาแฟไหม
กินเป็นไหมเนี่ย
เออไปไป ถ่ายรูปปะทำไมอยากถ่ายรูปปะ
ได้
ไปดิปะตรงไหนว่าเราชอบตรงไหนในการถ่ายรูปมุมไหนมุมนี้เหรอ อยากรู้ว่าเวลาสมายเวลาลงรูปใน ไอ จี อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
ครับหนึ่งสองสาม
สวย เออพี่ชอบอย่างนี้นะแบบอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น ดู relax ดู relax การถ่ายก็คือนี่ โอ้โหนี่มุมนี้แม่งเท่ว่ะ มาแวะเข้าห้องน้ำกันครับตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดใหม่ไลออนพาร์คที่จังหวัดอยุธยาอำเภอภาชีก็เปิดได้นานยังคนอยุธยารู้ไหมเนี่ย
อากาศดีมาก ไม่รู้ไม่เคยเชื่อป้า อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่พี่โหนพาเที่ยว ไม่เคยมาเลย
อะไรวะ จริงๆคนอยุธยาน่าจะพาเที่ยว แต่ศุกร์เสาร์น่าจะคนเยอะแต่วันนี้เรามาวันธรรมดานะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวกันดีกว่าว่ามีสัตว์อะไรบ้าง น่าจะมีเยอะนะ เห็นจากในรูปมี เจลาโค
จระเข้
ครับเดี๋ยวเราจะป้อนอาหารยีราฟกันกล้าปะ
เดี๋ยวพี่หนลองดิ ไป
พี่ก็กลัวเหมือนกัน
อุ้ยตีตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
พี่ก็กลัวเหมือนกันแต่ลองดูมันไม่กัดมันน่ารัก
เออ ลองดูสะดุ้งนิดหน่อย
มันน่ารัก
น้องตัวนี้น้องตัวนี้
มันน่ารักเห็นเปล่า
แต่เราหน้าเสีย
มันน่ารักแต่เราน่าเสีย โอเคพอแล้วหมดแล้วเก่งมากสกดุษ ไลฟ์สไตล์จริงๆแล้วสมัยเป็นคนยังไงอะวันว่างอะชอบทำอะไร
ชอบนอน รู้สึกว่านอนเท่าไหร่ก็ไม่เต็มอิ่มสักที
จริงเหรอ
คือตื่นอะเก้าโมงสิบโมงเงี้ยตื่นแล้วแต่ว่ากิ้งอะ
อ่า เล่นมือถือไป
อ่า
นี่เรามาตรงม้าลายได้เห็นปะ นี่ดูดิ หูสวัสดีครับ นี่ม้าลาย เคยรู้ปะที่เขาบอกว่าม้าลายจริงๆแล้วเป็นม้าดำหรือม้าขาว
ม้าขาว
ม้าขาวลายดำ
จริงๆม้าลายเป็นม้าที่ตัวสีดำ
ใช่ปะ
แล้วขาวมาจากไหนอะ
ตัวสีดำลายขาว
เออจริงๆม้าลายเป็นตัวสีดำแต่ลายขาวไปไปเดินดูกันต่อคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โซนแบบสัตว์เลื้อยคลานอะไรนะ
จระเข้
ฮะ ฝั่งนี้คือ เจลาโค คุณกลัวไหม
เฉยๆที่บ้านเลี้ยงสองตัว
จระเข้
แมว
อืมอันนี้จระเข้น้ำอะไรเขาบอกน้ำเค็ม
เอาน้ำเค็มมัน
อันนี้น้ำจืดคืออันนี้เขากำลังทำอะไรอ่ะเขากำลังหลับเขาเรียกว่าจำศีลปะจระเข้
อาบแดด
อาบแดดเหรอ
เขาอ้าปากทำไม
พี่เดานะเขาน่าจะเป็นสัญชาตญาณ
หรือว่าหายใจ
พี่ว่ามันมันแกล้งตายเพื่อรอเหยื่อให้อาหารอาทิตย์ละครั้งก็คืออาหารเนี่ยก็จะเทเต็มบ่อ
ทีละครั้ง อย่างวันปกติเงี้ยก็จะมีแล้วแต่ว่าลูกค้าจะตกมากตกน้อย
ตกลงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อตกจระเข้หมายถึงว่าซื้ออาหาร ซื้ออาหารมาให้เหมือนซื้อ
อ๋อ
อ๋อ
เหยื่อมาให้จระเข้กินเลยจ้ะ
เทจากข้างบนลงไปหรือว่า
ก็เนี่ยเข้าไปหัวสะพานเนี่ยจ้ะแล้วก็เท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 เลย
อ๋อแต่เขากลัวกลัวผู้คุมอยู่เหมือนกันใช่ปะ
ใช่เพราะว่าเวลามันตายอะไรเงี้ยก็จะมีคนลงไปเก็บ ไปทำความสะอาดในบ่อใช่มี
อ๋อมีตายด้วย
เขาก็เฉยๆแล้วล่ะกับคนนะ
ใช่ ก็แค่แค่เปิดประตูก็ได้กลิ่นก็จระเข้ก็หนีลงน้ำหมดแล้วจ้ะ
หนี อืมโอเคขอบคุณนะครับ
จ้า
ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับ น้อง น้องครับเฮ้ยน่ารักมากคาปิบาร่า เฮ้ยรูปได้ด้วยเหรอ และจุดต่อไปนะครับสมายที่เรากำลังจะมานะก็คือ เสือดาว นี่ไง
อุ้ยดูดิดุอ่ะ
หูไม่ดุอะไรเขาหาว
ร้อนร้อนเอาเหรอ ร้อน เขาอ้านานไปหน่อยนะ
เออ เขาเขาร้อน เสือดาวหรือเสือดำเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจัดอยู่ในวงเสือและแมวเป็นเสือขนาดใหญ่รองจากเสือโคร่ง โอ้โหพูดถึงเสือโคร่งแล้วขนลุก
ทำไมอ่ะ
ปวดขี้
อ้าปาก
หูยอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดเสือโคร่งเป็นไงกลัวปะล่ะ
เฉยๆที่บ้านมีสองตัว
เสือเหรอครับ
แมว
อืม มุกเดิมนะครับเนี่ยเล่นไปแล้วอุ้ยอันนี้น่ารักว่ะ
เขาน่าจะร้อนจริงแหละ
อันนี้น่ารักร้อนดีขนาดเรายังร้อนเลย
ดูอ้าปาก
นี่สิงโตนี่
เขาบอกเขาเขารับพนักงานอยู่อะ
นี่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 
ไลเกอร์
โอ้ย พี่เป็นคนที่แบบโคตรกลัวเลยพวกสัตว์แบบพวกเนี้ยคือแบบพลังชีวิตเขาเยอะกว่าเราแบบมหาศาลอะแล้วทำไมไปไก่กันอย่างนั้นนะ
มันกัดกันเองมั้งไหม
เขาบอกว่าสิงโตสิงโตจะให้ตัวเมียไปล่าเหยื่อให้ตัวผู้นะ
ไม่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  จริงเหรอ
ตัวผู้จะนอนรออยู่บ้าน
เหรอ
ใช่
เรียบร้อยภารกิจวันนี้สำเร็จตามติดๆเราก็พาน้องสมายมาเที่ยวอยุธยาทั้งๆที่เป็นคนอยุธยาแต่ว่าพี่พาเที่ยวงงมากสนุกไหมวันนี้
ค่ะ ที่พาเที่ยว สนุกผจญภัย
คือสนุกมากสมายเป็นคนที่แบบว่าลุยนะคนที่แบบลุยแล้วก็แบบ
ไปไหนไปกัน
เออเต็มที่มากไม่กลัวร้อนไม่กลัวอะไรนะครับ ไอ จี เป็นไงเราชื่ออะไรฝากเขาหน่อย
ไอ จี สไมล์ ศศินาค่ะ ติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ ไอ จี เลย
เออแล้วก็ละครมีแป้ปูเปี้ยวเราถ่ายด้วยกัน
ใช่
แล้วเอ้ยเอ้ยมีรางปริศนาอีกดีวะ
อืม
เล่นด้วยกันสองเรื่องอะอ่ะโอเคงั้นเพื่อนๆบ๊ายบายแล้วกันคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะฮะแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้
มีอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวมาอีก
กดไลค์ฮะ
เดี๋ยวมาอีก พอยัง
ไม่ไม่ต้องมาแล้ว
พอพอแล้วเหรอ
เออพอมาแล้วเหมือนพี่มาแบบว่าเป็นไกด์พาเที่ยวไงไม่รู้นะประมาณนี้ประมาณนี้ไปเพื่อนๆเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ
กันค่ะ